กวนโอ๊ยไม่ไหว เอ็ม-โดโด้ คู่หูลิงจอมป่วน ทำให้สวนสัตว์ต้องติดป้ายห้ามแกล้ง กลายเป็นขวัญใจคนใหม่และขี้เล่นของชาวโซเชียลไปแล้วสำหรับเอ็มและโดโด้สองลิงชิมแปนซีจากฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ นั่นคือการปาข้าวและปาของเสียใส่ผู้มาเยือน งานนี้ทำคนขำกลิ้งและเอ็นดูปนๆกันไปหมด ใครที่ไปฟาร์มจระเข้ช่วงนี้จะต้องได้เจอดีกับเจ้าเอ็ม-โดโด้แน่ๆ พวกมันชอบโชว์ลีลาปาของใส่คน ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารที่เหลือ หรือเด็ดสุดก็คือของเสียของตัวเองนี่แหละ เล่นเอานักท่องเที่ยวกรี๊ดลั่น แต่ก็ขำตามๆกันไป จนมีคนอัดคลิปลงโซเชียลปุ๊บก็ไวรัลเลย ด้วยความซนแบบเกินเบอร์ ทางสวนสัตว์เลยต้องขึ้นป้ายใหญ่หน้ากรงบอกเลยว่าห้ามแกล้งลิงชิมแปนซี มันชอบปาข้าวและของเสียใส่ แถมยังเขียนกำกับแบบอารมณ์ดีต่อท้ายว่าถ้าซนเล็กน้อย ขอความเมตตาเอ็นดูพวกมันด้วยนะคะ ยิ่งทำให้ชาวเน็ตเอ็นดูความกวนโอ๊ยของสองตัวนี้เข้าไปอีกวีรกรรมของเอ็มกับโดโดทำให้พวกมันเป็นที่ดึงดูดให้คนอยากมาดูความแสบของจริงด้วยตาตัวเอง แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ เพราะไม่รู้ว่าจะได้ของที่ระลึกอะไรกลับบ้านไปบ้าง